ดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ <coughs> แดดร่มลมตกยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ลูกน้องมาแล้วเด้อบัดนี้ หัวซองสักลากแล้วทากินมาเถอะ ได้เวลา เห็นอยากกินเหยื่อแล้ว พากันมาถ่าแล้ว มื้อนี้สิมาผสมอาหารให้ปลาเนาะพี่น้องเนาะ โดยจะใส่แหนแดงนะครับพี่น้อง แหนแดงนะครับ แล้วก็รำข้าวนะครับ แล้วก็อาหารเม็ดสำเร็จรูปนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผสมปันพี่ปันน้องเบิ่งเลย สำหรับปลากินพืชเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับปลากินพืชนะครับ ขั้นแรก ของสำคัญ ลงไปเลยแหนแดงหนึ่งถังนะครับพี่น้อง อาหารเม็ดหนึ่งถังคือกันนะครับ ปลาหลายเนาะพี่น้อง ปลาหลาย แล้วก็รำข้าว ประมาณหนึ่งคุนะครับ บัดนี้เขาจะมาผสมเพื่อใส่เป็นอาหารปลา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะพี่น้อง <coughs> ทั้งแหนแดง แหนบ่แดง ฮำเข้า ฮำเข้า ฮะ นอกจากจะเป็นปุ๋ย นอกจากจะเป็นอาหารเป็ดอาหารไก่ได้แล้ว แหนแดงยังสามารถเป็นอาหารปลาได้นำเนาะพี่น้องเนาะ เอา เมื่อคลุกเข้ากันแล้วบัดนี้ เอาเบิ่งดู เขาสิกินบ่นะครับ โดย เอาไว้มาทางปลาเขาไปบัดนี้ นี่พี่น้อง นะ แซ่บขนาดนะ โอ้ย แซ่บ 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 แซ่บคัก แซ่บแน่ แซ่บแท้ แซ่บว่า ลงไปทางนี้ แค่เดียวเบิดเลย เห็นบ่เนี่ย แหนแดง ให้โปรตีนนะครับพี่น้อง เป็นอาหารสำหรับปลากินพืชได้เป็นอย่างดีสำหรับแหนแดง เพื่อป้องกันการขาดวิตามิน เขาก็เสริมด้วยอาหารสำเร็จรูปแน่ แล้วก็ฮำข้าวแน่เนาะ เดี๋ยวชาวทุ่งสิลงไปเกลืออยู่ทางใต้บัดนี้ โอ้โอ้ ย่างเข้าเดือน 6 ฝนก็ตกน้ำพรำพรำ กินอยู่ใต้ดีกว่า โอ้ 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 เป็นอาหารปลา แหนแดง อาหารปลาพี่น้อง เออ เออ เย็น เอ้ย ใส่เป็นอาหารปลาได้เป็นอย่างดีนะพี่น้องเนาะ นะฮะ สำหรับแหนแดง ซุ่มอยู่ในกระสังก็อยากคือกัน กินได้กินแต่ซุ่มทางนอกแท้ ซุ่มอยู่ในกระสังเป็นขี้บ่ ซั่นว่า เอิ้นมาแล้วว่าหั่น ไป เอาไปให้ซุ่มอยู่ในกระสังครับบัดนี้ อ่ะ กินคือกันในกระสังก็ได้ บ่ไหลจรวดลงนี่ซะบ่ล่ะ ในกระสังก็อยากคือกันพี่น้อง เอากระสังพุ้นเด้ ในกระสังนี่เป็นปลานิล ปลานิลขุน อยากยามใดก็ดึงกระสังเข้ามาวิ่งตักปิ้งเลย ขุนไว้จะกิน ซุ่มทางนอกนี่ครับ เอาไว้เป็นประดับบ่อปลา เพื่อใส่ตกปลาซั่น อ่ะ กิน อ่ะ นี่ซุ่มทางนี้ กินเข้าไป คุณอ้าปากสงับสงับพี่น้อง อ่ะ โอ้ย โอ้ย พาไปเบิ่งสาน้อยของสาวทุ่งไหม พู้นผมสิกินบ่ อ่ะ มาสาน้อยของใจสาวทุ่งบัดนี้ อยู่หลังบ้านนี่ละ นี่ หลังบ้านพักนี่เนาะ เอามาเบิ่ง มากินซ้ำบ่ล่ะ อ้าว มา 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 มิดอิ่มซิมแท้พี่น้อง มันตายแดดบ่ล่ะบ่ มา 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 ฮ้อน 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 อ่ะ สำหรับบ่อของขวัญใจชาวทุ่งเนาะ อาจจะห่างๆ บางๆ แหน่จักหน่อย อาจจะห่างๆ บางๆ แต่ก็มีอยู่ พอได้กินอยู่นะ ปลาตะเพียนมีแต่บักใหญ่ๆ สองฝ่ามือกลางเลยพี่น้องนะครับ เมื่อนั้นถืกแหเอาขึ้นเกือบบ่ได้ กำลังมา โอ้ เอา อาจจะบ่หลายคือบ่อนั่น แต่บ่อนี่ก็บ่น้อยนะ <laughs> อ่ะ ได้แหนแดง ได้อาหารอัดเม็ด แล้วก็ได้ลำนะครับ กำลังมาอันยุ่มย่ำยุ่มย่ำน้อยๆ คือกุ้งฝอยนะครับ แปลกแต่ว่าเอาตุ่มมาใส่บ่อข้าวพี่น้องนะครับ สงสัยมันบ่อึดแนวกินนะครับ เพราะขวัญใจชาวทุ่งกลัวจะให้อาหารอยู่เรื่อยเนาะนะครับ ให้อาหารอยู่เรื่อย พี่น้องกำลังย่ำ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 มา ตัวใหญ่ก็มี ตัวน้อยก็มี มีตั้งแต่ย่อมๆ ไปหาบักเบิ่มเทิมเนาะครับ อ่ะ นี่ละสาที่ใส่หดสวนอยู่ประจำนี่ละเนาะ ใส่หดผักหดหยังอยู่ประจำนี่นะครับ ลงใส่น้ำ อ่ะ นี่คือประโยชน์ของแหนแดงอีกประการหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากเป็นอาหารเป็ด อาหารไก่ได้แล้วนะครับ ยังสามารถใส่เป็นอาหารปลาได้ โดยพี่น้องจะเอามาหว่านให้กินเพียวๆ แหนแดงเปล่าๆ ก็กิน สำหรับปลากินพืชเนาะ ปลานิล ปลาไน ปลาตะเพียน ปลายี่สก ปลาจีนนะครับ กินเบิดนะครับ หรือจะเอาผสมกับอาหารสำเร็จรูป เพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหาร เพิ่มวิตามิน ก็ได้คือกันนะครับ มีรำข้าวแน่ มีอาหารเม็ดแน่ เสริมกันไปนะครับ แทนที่เราจะใส่อาหารเม็ดล้วนๆ นะครับ ปลาหลายปานนี้นะครับ อาหารเม็ดล้วนๆ กระสอบหนึ่งบ่พอนะครับ แต่เฮามีแหนแดงซึ่งสามารถเพาะได้เลี้ยงได้นะครับ ขยายได้เร็ว เอามาเสริมเป็นอาหารปลาก็ลดรายจ่ายลงไปกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ อ่ะ ลองมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปลาที่ได้นะครับ จะบ่ขิวคือจั่งปลาอยู่ในหนองน้ำธรรมชาติที่กินแหนนะครับ เนื้อปลาจะบ่ขิว เนื้อปลาจะหวานนุ่ม เนื่องจากว่าในแหนแดงมีโปรตีนสูงนะครับ 20 ถึง 24% นั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ นอกจากนั้นยัง นอกจากมันกินแหนแดง มันยังได้กินจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เข้าไปบัดนี้นะครับ จุลินทรีย์แอนาบีนานะครับ สาหร่ายสีเขียวแกนน้ำเงินกินเข้าไปนะครับ จุลินทรีย์กลุ่มนี้นะครับ นอกจากจะตรึงไนโตรเจนได้แล้ว ยังไปย่อยสลายมูลของปลาบัดนี้ เฮ็ดให้ปลาถ่ายมูลออกมาเนี่ย ลดการบูดเน่าของน้ำได้อีกทางหนึ่งว่าเถาะนะครับ สำหรับแหนแดงนะ อ่ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ เสียงผู้ใดมาบีบแตรเอิ้นเป๊กๆ เป๊กๆ มื้อนี้งดงานเลี้ยงนะมื้อนี้เด้อ เลี้ยงมาหลายมื้อแล้ว งด อยากอยู่ซื่อๆ มื้อนี้ เอาปลาขึ้นไปปิ้งกับตำบักถั่วแล้วก็สินอน งดกินเลี้ยง